บางครั้งเนี่ย โจทย์จะให้เราเปรียบเทียบค่า log โดยที่ฐานต่างกัน แล้วก็หลัง log ก็ต่างกัน มันก็เลยมีน้องบางคนสงสัยถามพี่ จะทำยังไงดีอ่ะพี่ พี่ก็เลยให้หลักว่าน้องน่าจะใช้กราฟนะ มันโอเคกว่าเยอะอะ แล้วมันสามารถแก้ได้เร็ว แต่ว่าการวาดกราฟของน้องเนี่ย ไม่ต้องวาดกราฟละเอียดนะ ให้วาดกราฟคร่าวๆก็พอ ให้รู้ว่า เออ โอเค อันนี้ให้ค่าเป็นบวก อันนี้ให้ค่าเป็นลบก็พอแล้ว โอเคใช่ไหม น้องบางคนเนี่ย สงสัยบอกพี่ไม่เข้าใจ งั้นพี่ลองให้น้องดูตัวอย่างเลยนะ ให้น้องเปรียบเทียบค่านี้ log สามฐานห้ากับ log สามฐานหนึ่งส่วนสามอ่ะ น้องลองเปรียบเทียบค่าดิ อย่างเงี้ยฐานก็ต่าง ใช่ป่ะ เลขหลัง log ก็ต่างกัน เอ้ยแต่นี่มันไม่ต่างอ่ะ มันสามารถเทียบได้เลยใช่ป่ะ โอเคป่ะ ก็คืออะไร ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ธรรมดา ก็คือ ค่าไหนต้องมากกว่าค่าไหน ค่านี้ต้องมากกว่าใช่ป่ะ ค่านี้ดิ ใช่ไหม หรือน้องบอกไม่มั่นใจ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ลองใช้กราฟให้ดู พี่แทนตัวนี้สีเขียวนะ ตรงเนี้ยมันวาดกราฟได้อย่างนี้ไหม ตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ป่ะ ถ้าพี่ให้อันนี้สีม่วง พี่วาดกราฟได้อย่างนี้ไหม โอเคป่ะ อันนี้เขียนหน่อย y เท่ากับ log x ฐานห้า กับ y เท่ากับ log x ฐานหนึ่งส่วนสามใช่ป่ะ เรามาเนียนก่อน อันเนี้ยเขาแทนค่า x ด้วยสาม เพราะฉะนั้นเขาอยู่ตรงนี้ไหมสาม x เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นให้ค่า y มากกว่าศูนย์แน่ๆ โอเคป่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยให้เขาให้ค่า x เป็นสาม เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ป่ะ x เท่ากับสาม y มันน้อยกว่าศูนย์แน่ๆ เพราะฉะนั้นก็เห็นชัดเจนว่าตัวนี้ต้องมากกว่าตัวนี้ โอเคไหม